ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตาเซี่ยเฉียว ตอนที่ 556 ขออะไรกินหน่อยเถอะ วิญญาณนั้นตกใจจนขวัญบิน ดวงตาเบิกกว้างของนางมองเซี่ยเฉียวอย่างระแวดระวัง เจ้ากำลังพูดกับข้า การได้พบกันเป็นวาสนา เจ้ามีความปรารถนาอะไร เซี่ยเฉียวมองวิญญาณผู้หญิงแล้วเอ่ยท่าทีของนางไม่เลวเลย วิญญาณผู้หญิงตนนี้รู้ความแม้ว่านางจะลอยไปลอยมา แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้เซี่ยเฉียวกลัวเพียงแต่นางค่อนข้างผอมหน่อยเท่านั้น ส่วนใบหน้านางก็ดูไม่ต่างจากคนทั่วไปเลยอย่างน้อยก็แข็งแกร่งกว่าวิญญาณที่ถูกระเบิดตายที่นั่งอยู่บนหลังคารถม้าตอนนี้มาก วิญญาณนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นนางก็หนีหายไปในชั่วแวบ เซี่ยเฉียวเองก็อึ้งงันไปเช่นกัน ท่าทางของนางใจดีมีเมตตาถึงขนาดนี้วิญญาณที่อดตายนี้ทำไมจึงได้ขี้ขลาดเล่า เซี่ยเฉียวเม้มปากพ่นลมหายใจออกมาเล็กน้อย วิญญาณที่มาหาถึงที่กลับหลุดมือไปเสียได้หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปปรมาจารย์อย่างนางจะอาหน้าไปไว้ที่ไหน อย่างไรก็ตามเรื่องส่งวิญญาณไปเกิดใหม่นี้บังคับกันไม่ได้ไม่อย่างนั้นนางคงต้องตามวิญญาณตนนี้กลับมา แล้วถามว่านางหนีไปทำไมกันแน่ เซี่ยเฉียวดูไม่มีความสุข อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานลมฝนก็พัดมาโดยรอบ เดิมทีข้างนอกก็มีฝนตกอยู่แล้วแต่เมื่อลมฝนนี้พัดมาฝนที่ตกเพียงเล็กน้อยก็ดูเหมือนจะตกหนักขึ้นมากต้นหญ้ารอบๆสั่นไหวและใบไม้ก็ส่งเสียงเกรียวกราวยามต้องลม เสียงของความเคลื่อนไหวที่รุนแรงเช่นนี้ทำให้เซี่ยเฉียวตกใจทันที เมื่อนางมองออกไปข้างนอกอีกครั้งก็ยิ่งรู้สึกมึนงงมากขึ้น นางเห็นแค่ว่าวิญญาณที่หนีไปเมื่อสักครู่กลับมาแล้ว นางไม่เพียงแค่กลับมา แต่มีวิญญาณอีก20หรือ30ตนตามมาด้วยและทั้งหมดเป็นผู้หญิง เท้าของพวกนางไม่แตะพื้นผมเผ้าของแต่ละคนยุ่งเหยิงใบหน้าของพวกนางตอบลึกเหมือนโครงกระดูกท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยพลังหยินวิญญาณบางตนก็ส่งเสียงแปลกๆซึ่งทำให้รู้สึกน่าขนลุก เซี่ยเฉียวจับราวพยุงบนรถม้าไว้ใบหน้าของนางซีดเผือด เมื่อเซี่ยผิงกังที่กำลังเฝ้าอยู่ด้านนอกในเวลานี้เห็นว่าสภาพอากาศเลวร้ายลงอย่างกระทันหันเขาก็ขมวดคิ้วนิ้วหน้าทันทีและในขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงของปรมาจารย์โม่ดังขึ้นหยุดรถ น้ำเสียงของอาจารย์นั้นเร่งด่วนราวกับว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เซี่ยผิงกังรีบสั่งให้คณะเดินทางหยุดทันที ทั้งคณะเดินทางหยุดนิ่ง ทรายและหินที่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาปลิวว่อนขึ้นมาพวกเขาจำนวนมากต้องหลับตาลงเพราะฝุ่นผงที่ลอยเข้าตาก่อนหน้านี้ฝนตกแค่ปรอยๆเท่านั้นแต่ขณะนี้เม็ดฝนถูกลมพัดปลิวจนบาดใบหน้าพวกเขาราวกับใบมีดน้ำแข็งกระนั้น เซี่ยเฉียวลงมาจากรถม้าพร้อมกับร่มคันหนึ่ง ร่างของนางบอบบางดูอ่อนแออย่างยิ่ง ที่แปลกไปกว่านั้นคือนางก้าวไปทางทิศตะวันตก 2-3 ก้าวแล้วจู่ๆก็หยุดลงและยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นปากนางราวกับว่ากำลังพูดอะไรบางอย่าง เมื่อประกอบกับสภาพอากาศที่มืดมนนี้ทุกคนมองดูนางแล้วก็อดรู้สึกหนาวขึ้นมาไม่ได้ เจ้าเสวียนจิงมองแผ่นกลางของเซี่ยเฉียวแล้วเดินเข้าไปหานาง ท่านมองเห็นพวกเราพอ พอจะให้พวกเรากินหน่อยได้หรือไม่วิญญาณพวกนั้นกลับคุกเข่าลงหลังจากที่พวกนางพูดจบแล้วก็ยังรู้สึกได้ถึงไอแค้นที่แพร่กระจายออกมา แม้จะมีไอแค้นแต่พวกนางก็ยังไม่ได้กลายเป็นวิญญาณแค้น พวกเจ้าอดอาหารตายกันหมดเลยหรือเซี่ยเฉียงงุนงงเล็กน้อยจำนวนเท่านี้ออกจะมากเกินไป มีวิญญาณอยู่ที่นี่ถึง 20-30 ตนบางคนจะจากไปทันทีหลังจากที่พวกเขาตายไปแล้วและจะไม่อยู่ในโลกนี้อีกเลยตอนนี้มีวิญญาณมากมายขนาดนี้หากคำนวณตามสัดส่วน ยอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริงคือเท่าไรกันแน่ นางเองก็ไม่เคยได้ยินว่ามีภัยพิบัติใดๆเกิดขึ้นที่นี่ แม้ว่าจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในปีที่แล้วแต่ราชสำนักก็เข้ามาแทรกแซงให้การช่วยเหลือผลกระทบของภัยพิบัติครั้งนั้นก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนักและไม่มีการเสียชีวิตมากมายเช่นนี้ ปรมาจารย์พวกเราไม่ได้กินอะไรมานานแล้วนานๆครั้งพวกเราจึงจะมีโอกาสออกมากินอะไรได้สักวันหนึ่งพวกเราหิวมากจริงๆขอร้องท่านปรมาจารย์ให้อะไรพวกเรากินด้วยเถอะ ท่านปรมาจารย์ขออะไรให้เรากินหน่อยเถอะ แต่ละคนร่ำให้โอดครวญ พวกเจ้าลอยมาจากที่ไหนกันเซี่ยเฉียวถาม วิญญาณพวกนี้มีอะไรผิดปกติ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่557จัดการอะไรนิดหน่อย จ้าวเสวียนจิ่งได้ยินคำพูดของเซี่ยเฉียวทันทีที่เขาก้าวเข้ามาสีหน้าเขาตกใจเล็กน้อย จากนั้นเขาก็เอื้อมมือออกไปอย่างใจเย็นแล้วหยิบร่มในมือของเซี่ยเฉียวมาถือแทนนาง เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเซี่ยเฉียวเขาก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าเซี่ยเฉียวมองเห็นอะไรกันแน่ พวกเจ้าตายเพราะความหิวต่อให้กินเท่าไรก็ไม่อิ่มหรอกเซี่ยเฉียวจนปัญญาแม้ว่านางจะนำข้าวทั้งยุ้งฉางมาให้ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเติมเต็มความปรารถนาของพวกเขาเหล่านี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นวิญญาณบางตนก็แสดงสีหน้าเศร้าสร้อย ยังมีบางตนที่เกิดบ้าคลั่งขึ้นมา ใบหน้าพวกเขาปรากฏไอสีดำก่อนจะลอยขึ้นไปกลางอากาศและอ้าปากที่เต็มไปด้วยเลือด ภาพลักษณ์หนังหุ้มกระดูกยิ่งดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นและปากของพวกเขาก็ดูเหมือนจะฉีกขาดออกจากใบหน้ากระนั้นดูน่ากลัวอย่างยิ่ง เซี่ยเฉียวมาจะกลัววิญญาณมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกวิญญาณที่น่ากลัวมากๆเหล่านี้หากนางดูมากเกินไปก็จะฝันร้าย ใบหน้าของนางซีดขาว นางรีบนำกระดาษยันออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง วิญญาณที่หิวโหยเหล่านี้สามารถทำร้ายผู้คนได้เช่นกันหลังจากวิญญาณเข้าไปพัวพันแล้วพวกเขาก็จะมีอาการเบื่ออาหารหรือไม่ก็ตะกลัดตะกลามหากไม่อดตายก็คือท้องแตกตาย เซี่ยเฉียวอัญเชิญกระบี่ไม้ท้อออกมาแล้วโยนกระดาษยันจำนวนหนึ่งออกไปกลางอากาศก่อนจะพึมพำอะไรบางอย่างอัญเชิญเซียนเบื้องบนกำจัดสิ่งอัปมงคลทวยเทพลงมาสังหารหนีไม่พ้นอำนาจสังหารวิญญาณก่อนขับไล่ความมืดมิดทำตามคำสั่งไป จากนั้นกระดาษยันจำนวนมากจึงพุ่งเข้ากระแทกกับวิญญาณที่มีไอแค้นเล็กน้อยเหล่านั้นทันที ในชั่วพริบตาเซี่ยเฉียวก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรงจากนั้นวิญญาณจำนวนมากก็ถูกโจมตีจนต้องถอยร่นออกไปเรื่อยๆเซี่ยเฉียวเห็นวิญญาณผู้หญิงที่มาหานางก่อนหน้านี้และถามว่าพวกเจ้ามาจากไหนกันแน่ทำไมถึงได้อดตาย วิญญาณหญิงตัวสั่นเล็กน้อยนางรีบเอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็วว่าท่านปรมาจารย์ได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยพวกเรา ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จำได้แค่ว่ามีผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งมาขอให้เราช่วย พวกเราจึงถูกเอาผ้ามาปิดตาแล้วพาตัวไป เดินเดินอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงตูมดังขึ้นพอลืมตาขึ้นมาอีกทีรอบด้านก็มืดมิดไปหมดและไม่มีอะไรเลย พวกเราก็เลยต้องหิวตายไปเช่นนั้นหลังจากที่ตายไปแล้ว พวกเราทุกคนก็ถูกขังอยู่ในที่แห่งหนึ่งออกไปไหนไม่ได้นานๆพวกเราจะออกไปกินอะไรข้างนอกบ้าง แต่พอตกเย็นเราจะถูกดูดกลับไปที่เดิมทันที เมื่อได้ยินเช่นนั้นเซี่ยเฉียวก็ขมวดคิ้วและเป็นกังวลเล็กน้อย วันนี้ เซี่ยเฉียวคำนวณอยู่ครู่หนึ่งก็นึกออกแล้วว่าวันนี้เป็นวันหยินเป็นวันที่พลังหยินจะเพิ่มขึ้นและพลังหยางจะลดน้อยลงพอดี หากนางเดาไม่ผิดวิญญาณพวกนี้คงมาจากฮวงซุยที่ไหนสักแห่งแน่ๆ และนางก็ส่งวิญญาณที่อยู่ตรงหน้านางเหล่านี้ไปไม่ได้ด้วย วิญญาณพวกนี้จะติดอยู่ในที่เดียวกันหากนางหาที่สถานที่ที่กักขังพวกเขาไว้ไม่เจอหากคิดที่จะเก็บวิญญาณเหล่านี้นางก็จะต้องมีพลังมากกว่าการเก็บวิญญาณทั่วไปหลายเท่า ร่างกายของนางทำไม่ได้ พวกเจ้ารู้ตำแหน่งหรือไม่เซี่ยเฉียวเอ่ยถาม จำได้ไม่ชัดเจนนัก ทุกครั้งที่พวกเราออกมาและกลับไปล้วนเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน จำได้แค่ว่ามีน้ำและต้นไม้อยู่ใกล้ๆมีน้ำและต้นไม้ เซี่ยเฉียวพยักหน้าเอาล่ะพวกเจ้าทำตัวดีๆแค่ตามขบวนมา ในขบวนน่าจะมีอาหารอยู่บ้างแม้ว่ามันจะไม่เพียงพอ แต่ก็พอที่จะเติมเต็มได้บ้าง ทันทีที่พวกเขาได้ยินว่ามีอาหารวิญญาณพวกนี้ก็ว่าง่ายทันทีแต่ละคนพากันพยักหน้าไม่หยุด เจ้าเสวียนจิงพอจะคาดเดาอะไรได้บ้างจากคำพูดของเซี่ยเฉียว มีวิญญาณและมียังเป็นวิญญาณอดอยากที่กินเท่าไรก็ไม่พอ ซึ่งมีเป็นจำนวนไม่น้อยด้วย นอกจากนี้เซี่ยเฉียวก็ยังไม่สามารถเก็บพวกนางได้ด้วยเรื่องราวจึงค่อนข้างยุ่งยาก วิญญาณพวกนี้สงบเสงี่ยมเรียบร้อยลงแล้วก็จริงแต่เซี่ยเฉียวกลับรู้สึกปวดหัวอยู่บ้างเกรงว่าฝ่าบาทจะต้องล่วงหน้าไปก่อน ข้าจะต้องหาหลุมศพและจัดการอะไรนิดหน่อย ตอนที่558วิญญาณ เมื่อเจ้าเสวียนจิงเห็นสีหน้าเป็นกังวลของนางเขาก็รู้สึกเป็นห่วงเล็กน้อยวิญญาณพวกนั้นจัดการยากมากเลยหรือ ดูเหมือนว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในหลุมฝังศพจนอดตายทั้งเป็นและพวกนางทั้งหมดซึ่งมีจำนวนมากไม่สามารถออกจากหลุมฝังศพได้นั้น กลายมาเป็นวิญญาณที่ไม่อาจไปเกิดใหม่ได้ข้าคิดว่าจะต้องมีไข้กลกำกับอยู่รอบๆหลุมฝังศพนั่นคอยขัดขวางไม่ให้พวกเขาไปเกิดใหม่ได้วันนี้ข้าได้มาพบพวกนางแล้วถ้าหากข้าไม่สนใจก็จะไม่เป็นการดีต่อการบำเพ็ญเพียรของข้า นางมีความสามารถที่จะเก็บวิญญาณได้ถ้าหากนางไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทั้งๆที่เห็นอยู่เช่นนี้ก็ย่อมจะเป็นการทำลายบุญกุศลของนาง กว่าที่ร่างนี้จะฟื้นฟูขึ้นมาได้ไม่ง่ายเลยบางทีมันอาจจะแย่ลงไปอีกก็ได้ ด้วยสมรรถภาพทางกายเช่นนี้ นางเองก็ช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไรข้าจะไปดูเป็นเพื่อนท่าน แม้ว่าบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพราะเรื่องคดีหิ่งห้อยแต่หากเจอคดีอื่นข้าก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้หากเป็นตามที่ท่านพูดก็น่าจะมีคนไม่สนใจกฎหมายฝังคนเป็นลงหลุมศพไปด้วยนะเป็นความผิดมหันต์ แววตาของเจ้าเสวียนจิงเหมือนสนามที่เงียบสงบร่างกายของเขาตั้งตรงราวกับต้นสนการยืนอยู่ข้างๆเขาทำให้เซี่ยเฉียวดูเหมือนถูกเขาโอบล้อมรู้สึกได้ถึงความรู้สึกปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น กฎหลายข้อของราชวงศ์เฉียนหยวนนั้นค่อนข้างมีมนุษยธรรม ฮ่องเต้ของราชวงศ์ก่อนหน้านี้ยังฝังพระชายาและพระสนมลงหลุมฝังศพไปด้วยแต่พอถึงยุคราชวงศ์เฉียนหยวนเรื่องอย่างนี้ก็ไม่มีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือผู้สูงศักดิ์สิ่งที่พวกเขาจะสามารถฝังลงในหลุมศพได้ก็มีแค่ภาชนะข้าวของเครื่องใช้เท่านั้นอย่างมากที่สุดตระกูลที่ร่ำรวยและสูงศักดิ์เหล่านั้นก็สามารถฝังตุ๊กตาและรูปปั้นดินเผาเพิ่มได้บ้างพวกเขาไม่กล้าที่จะใช้คนเป็นๆฝังลงไปได้อย่างแน่นอน ถึงแม้จะเป็นทาสหรือบ่าวรับใช้ก็ไม่ได้เช่นกัน แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องต้องห้ามโดยชัดแจ้งลับหลังแล้วก็อาจมีบางคนที่ซื้อคนใช้ที่ไร้ค่าและแอบยัดเข้าไปในหลุมฝังศพเพื่อติดตามพวกเขา หากไม่มีใครรู้ก็คงไม่มีใครสนใจ การที่เซี่ยเฉียวทำตัวแปลกๆเมื่อครู่นี้ทำให้เวลานี้บ่าวรับใช้ในคณะเดินทางของตระกูลหลี่หวาดกลัวกันไม่น้อย พวกเขาแต่ละคนมองไปที่เซี่ยเฉียวด้วยความกลัว อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้กลัวเซี่ยเฉียวแต่กลัวสภาพแวดล้อมโดยรอบมากกว่า เมื่อครู่ปรมาจารย์กำลังทำพิธีอยู่ชัดๆแถวนี้จะต้องมีวิญญาณอยู่แน่นอน รัชทายาทบอกให้ผู้เฒ่าหลี่สั่งการลงไปว่าให้พวกเขานำของกินที่มีทั้งหมดไปวางไว้ในรถม้าคันหนึ่ง ขบวนเดินทางต่อแล้ว เซี่ยเฉียวไม่กล้ามองขบวนที่มีอาหารอยู่ เพราะข้างบนข้างในและข้างนอกต่างเต็มไปด้วยวิญญาณที่อดอยากจำนวนมากที่เบียดเสียดยัดเยียดกันเพื่อที่จะคว้าอาหารเหล่านั้นกินสักคำจนรูปร่างเปลี่ยนไปหมด น่ากลัวเกินไปแล้ว ใบหน้าชราของคนขับรถม้าที่คันนั้นแข็งเกร็งไปหมดเขาอดสั่นสะท้านไปทั้งตัวไม่ได้ บนรถม้าจะต้องมีวิญญาณแน่ๆมีบางอย่างผิดปกติหน้าต่างรถม้าประเดี๋ยวเดียวก็ส่งเสียงดังไม่หยุดไม่ว่าม่านนั้นก็ปลิวไปตามลมด้วยมันดูมืดมนและน่ากลัวและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือปรมาจารย์โม่มอบยันสีเหลืองให้เขาแผ่นหนึ่งเพื่อให้เขาติดไว้กับตัว มันหมายความว่าอะไรไม่ได้หมายความว่ามีอะไรแปลกๆในรถม้าของเขาอย่างนั้นหรือ คนที่ร่วมเดินทางมากับขบวนในครั้งนี้ล้วนเป็นคนที่ค่อนข้างใจกล้า แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่เล็กน้อย เซี่ยเฉียวขอให้วิญญาณที่ถูกระเบิดตายช่วยมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีตรงไหนสักแห่งที่มีแหล่งน้ำและมีพลังชั่วร้ายเข้มข้นบ้างหรือไม่ แม้ว่าวิญญาณที่ถูกระเบิดตายจะมีความปรารถนาที่จะมีอายุยืนเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแต่เขาไม่ถือสาหากจะมีกระบี่บินหรือเสื้อผ้าดีๆเพิ่มมาด้วย ดังนั้นเขาแทบจะรอให้ปรมาจารย์มอบหมายงานเพิ่มไม่ไหว พอตกเย็นวิญญาณเหล่านั้นก็หายไปกันหมดจริงๆแต่ละตนไม่ต่างอะไรกับหุ่นไม้พวกนางล่องลอยไปยังสถานที่แห่งหนึ่งด้วยความเร็วมากจนขบวนตามไม่ทันแต่โชคยังดีที่มีวิญญาณที่ถูกระเบิดตายคอยชี้ทางให้ เซี่ยเฉียวสั่งให้ขบวนติดตามไปในทิศทางนั้นทันที ราชครูหลี่ผู้เฒ่าไม่ได้ห้ามนางและปฏิบัติตามที่เซี่ยเฉียวสั่ง หลังจากที่พวกเขาเดินมานานกว่าหนึ่งชั่วยามเซี่ยเฉียวก็สามารถเห็นพลังชั่วร้ายจางๆที่ปรากฏอยู่ไม่ไกลได้แล้ว นางจึงสั่งให้จึงขบวนรถม้าหยุดทันที ตอนกลางคืนอย่าเข้าใกล้สถานที่นั้นมากเกินไปค่อยว่ากันอีกทีตอนกลางวัน ตอนที่559ปราบก่อนค่อยเลี้ยง ตอนกลางดึกฝนก็ยังคงตกอยู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนมองไม่เห็นดาวเลยสักดวง เซี่ยเฉียวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ตนเองพักผ่อนอย่างสงบสุข เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพวกเขาจึงออกเดินทางไปที่หลุมฝังศพ นางเดินไปตามลำพังได้ไม่กี่ก้าวด้านหลังเจ้าเสวียนจิงก็นำองครักษ์พร้อมด้วยเซี่ยผิงกังทั้งหมด6คนเดินเข้ามานอกจากพวกเขาแล้วหลี่ชิงอวีก็วิ่งเหยาะๆไปตลอดทางกระทั่งนำบ่าวรับใช้2คนเดินไปอยู่ข้างหน้า ปรมาจารย์ท่านปู่ของข้าขอให้ข้ามาเรียนรู้จากท่านหลี่ชิงอวีก็อยากจะร้องให้แต่ก็ร้องไม่ออก เขาไม่อยากมาจริงๆ เขาไม่ได้ตาบอดและหลุมฝังศพที่ถูกขุดลึกลงไปใต้ดินที่อยู่ไม่ไกลนั่นก็ทำให้เขารู้สึกแปลกๆราวกับว่าอยู่ในม่านหมอกมัวและมืดมน หากมันทำให้ปรมาจารย์เคร่งขรึมอย่างนี้ได้ก็จะต้องไม่ใช่สถานที่ที่ดีอย่างแน่นอน แต่ท่านปู่ของเขาบอกว่าต่อไปพวกเขาก็ต้องให้ท่านปรมาจารย์ช่วยดูหลุมฝังศพของครอบครัวพวกเขาเองด้วย ตอนนี้พวกเขาได้แสดงความจริงใจล่วงหน้าไปแล้วท่านปรมาจารย์ก็น่าจะพึงพอใจ ฝ่าบาทต้องการไปกับข้าจริงๆหรือหากมีอะไรผิดพลาด แม้แต่ชีวิตก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้นะเซี่ยเฉียวมองเขาด้วยความประหลาดใจ ทันทีที่เขาเข้าใกล้เมฆหมอกเหนือหลุมฝังศพก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยราวกับว่ามีพลังสองสายกำลังปะทะกัน ทั้งฮ่องเต้และรัชทายาทจะมีปราณพิเศษ ซึ่งสามารถเรียกได้ปราณมังกรปราณของโอรสวรรค์หรือปราณของฮ่องเต้ ปราณของโอรสวรรค์ก็ยังมีหลายประเภทซึ่งส่วนใหญ่แบ่งเป็น5สีเช่นเขียวแดงขาวเหลืองและดำในยามรุ่งสางและพลบค่ำเปรียบเสมือนเมฆที่พร่างพรายหนุนดวงตะวันปกคลุมทั่วฟ้าแต่เมื่อมองดูแล้วจะต้องมีความน่าเกรงขามไม่เหมือนคนทั่วไป แม้ว่ากันว่าตำแหน่งของรัชทายาทจะไม่ค่อยมั่นคงนักแต่เขาก็เป็นถึงรากฐานของบ้านเมืองในขณะที่เขาเข้าไปในค่ายกลอันชั่วร้ายนี้พลังทั้งสองสายจึงปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นนับว่าเป็นประโยชน์ต่อเซี่ยเฉียวเล็กน้อย การแสดงออกของท่านบอกข้าว่าท่านหวังว่าข้าจะได้ไปกับท่านด้วยเจ้าเสวียนจิงหัวเราะหยุดพูดไร้สาระแล้วไปดูกันเถอะ เซี่ยเฉียวยิ้มทันที ฉากไหนบ้างที่นางเคยไม่เห็นหลุมฝังศพนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่นี่มันมีคนเยอะมาก นางก็เลยต้องแสดงท่าทีของปรมาจารย์ออกมาหน่อยใช่หรือไม่ นี้เรียกว่าปราบก่อนแล้วค่อยเลี้ยงตอนนี้นางทำให้พวกเขากลัวประเดี๋ยวค่อยแสดงให้ดูว่านางแก้ไขกลชั่วร้ายนี้ได้อย่างสบายๆพวกเขาย่อมจะต้องชื่นชมศรัทธาในตัวนางอย่างยิ่งแน่นอน พวกเจ้าเดินตามข้ามา หลุมฝังศพด้านล่างนี้มีปัญหาจริงๆอย่าเหยียบมั่วๆไม่อย่างนั้นกลับไปพวกเจ้าจะโชคร้ายเซี่ยเฉียวพูดจบก็เงยหน้าขึ้นมองพวกเขา จากนั้นนางก็หยิบกระดาษเย็นปึกหนึ่งและระฆังเล็กๆจำนวนหนึ่งออกมาจากตะกร้าไม้ไผ่ของนางด้วยสีหน้าเจ็บปวดใจ แล้วยัดใส่มือแต่ละคนเก็บไว้ให้ดีหากยันเสียหายไปแล้วให้สั่นระฆังทันทีมิฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าก็จะไม่สนใจนะ เจ้าเสวียนจิงเก็บของเข้าไปในอกเสื้ออย่างสงบทำตามที่ปรมาจารย์โม่บอก คนทั้งกลุ่มทำตามแต่โดยดีราวกับเป็นลูกเป็นหลาน เชื่อฟังคำสั่งสอนอย่างว่าง่าย จากนั้นเซี่ยเฉียวจึงเริ่มเดินเข้าไปในความมืด มีปัญหาอะไรกับต้นไม้ที่ปลูกไว้สองข้างทางนี่หรือเปล่าหลังจากที่เจ้าเสวียนจิงเดินตามไปเขาก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ลมชั่วร้ายพัดปะทำใบหน้าทำให้คนรู้สึกตื่นตระหนก เซี่ยเฉียวพยักหน้าจะค่อนข้างมีพรสวรรค์ทีเดียวตอนที่พวกเราเพิ่งเดินลงมาจากด้านบนเจ้าลองนึกดูว่าต้นไม้ทั้งสองข้างมีรูปร่างเหมือนอะไร คมดาบเจ้าเสวียนจิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบ เซี่ยเฉียวพยักหน้าถูกต้องคมดาบชี้ไปที่หลุมฝังศพแม้ว่าวิญญาณในหลุมฝังศพนี้จะต้องการหนีก็ไม่สามารถหนีได้ เจ้าของสุสานนี้ก็เกรงว่าจะทนไม่ได้เช่นกัน เซี่ยเฉียวชี้ยังเนินที่ยกขึ้นเล็กน้อยผู้เขากับน้ำกดข่มกันเพื่อพิฆาตมารดาของบ้านทำลายบ้านใหญ่ก่อนค่อยจัดการบ้านอื่นทั้งหมดเกรงว่าภรรยาและอนุภรรยาของเจ้าของหลุมฝังศพนี้คงตายไปหมดแล้วต่อให้เป็นลูกหลานก็คงตกอยู่ในอันตรายถึงตายและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์ฮวงจุ้ยทำลงไป ช่างโหดเหี้ยมเสียจริง ตอนที่560ขยับมั่วๆไม่ได้ รูปร่างและที่ตั้งของสุสานนี้มุ่งเป้าไปที่ภรรยาและอนุภรรยาของเจ้าของหลุมฝังศพอย่างสมบูรณ์โดยเฉพาะกับนายหญิงของบ้านซึ่งโหดเหี้ยมที่สุด ผ่านสักพักพวกเขาก็เดินไปถึงด้านหน้าและเห็นป้ายหลุมศพที่นอกจากจะจารึกบอกตัวตนของเจ้าของหลุมฝังศพเอาไว้แล้วก็ยังมีประวัติชีวิตของอีกฝ่ายด้วย ปรากฏว่าเขายังเคยรับราชการเป็นขุนนางอีกด้วย ประมาณ10 กว่าปีหรือ20 ปีที่แล้วเขาเคยเป็นนายอำเภอของอำเภอสวิน ข้าเพิ่งได้ตรวจสอบบันทึกของอำเภอสวินเมื่อไม่กี่วันก่อนจึงได้รู้จักเขา เขาคือผังซีหยวนซึ่งเกิดแต่ตระกูลผังในหยงเจียงและมีครอบครัวที่ดีหลังจากสอบได้เขาก็มารับหน้าที่เป็นขุนนางในอำเภอสวิน คนผู้นี้มีความรู้ความสามารถทั้งยังหน้าตาดีภรรยาเอกของเขาก็ยังเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ซึ่งนับว่าเป็นการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ของสองตระกูลส่วนอนุภรรยาของเขาเซี่ยผิงกังคิดอยู่ครู่หนึ่งมีเยอะมากข้าจำได้ว่ามีผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งนางเป็นนักร้องของหยงเจียงซึ่งเดินทางหลายพันลี้เพื่อไปหาเขาจนเรื่องราวกลายเป็นตำนาน ชายคนนี้มีภรรยาและลูกไม่น้อยเลย มีคนมากมายตั้งป้ายหลุมศพบนป้ายหลุมศพนี้รวมทั้งภรรยาและลูกๆป้ายที่ตั้งในหลุมฝังศพมีไม่น้อยมีทั้งของภรรยาลูกสาวลูกชายซึ่งนับได้เป็นจำนวนมาก พี่ชายใหญ่ครอบครัวของผังซีหยวนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านรู้หรือไม่เซี่ยเฉียวเอ่ยถามเซี่ยผิงกัง เซี่ยผิงกังชะงักไปครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้าจะรู้ได้อย่างไร ข้าก็แค่คิดว่าคนนี้เป็นนายอำเภอคนแรกตอนที่คดีฆาตกรรมหิ่งห้อยเกิดขึ้น ข้าจึงได้อ่านเรื่องของเขามากหน่อย วิธีที่เซี่ยเฉียวเรียกเขานึกขึ้นมาในสมองแวบหนึ่งแต่เซี่ยผิงกังยังไม่ทันรู้ตัวเขาก็นึกถึงเรื่องอื่นขึ้นมาก่อน ฟังซีหยวนเสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการป่วยหนักผู้ชายคนนี้มากความสามารถเสด็จพ่อของข้าก็ยังเคยแสดงความเสียใจต่อการตายของเขา ส่วนครอบครัวของเขาข้าเคยไปที่อำเภอสวินมาก่อนตระกูลผังล่มสลายไปนานแล้วคนในครอบครัวเสียชีวิตลงอย่างต่อเนื่องจนหมดบ้านเมื่อ3 ปีที่แล้วข้าบังเอิญได้ยินคนพูดถึงว่าตระกูลฟังยังมีลูกสาวคนหนึ่งที่เกิดแต่อนุพัญญาซึ่งโตมาด้วยการเลี้ยงดูของพ่อบ้านชราเจ้าเสวียนจิงเอ่ยเพิ่มเติมเขามองสายตาของเซี่ยเฉียวด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเฉียวถูกเจ้าเสวียนจิงจ้องมองด้วยสายตาเช่นนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่านางเพิ่งเรียกเซี่ยผิงกังว่าพี่ชายใหญ่ในใจจึงรู้สึกขาดความมั่นใจขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าเซี่ยผิงกังไม่ได้สังเกต นางก็แสดงสีหน้าประหลาดใจอีกครั้งก่อนจะยื่นหน้าไปมองดูคำจารึกและเบนสายตาออกไป พังซีหยวนตายไปตั้ง 11-12 ปีแล้วเจ้าเสวียนจิงตอนนั้นอายุเท่าไรเองแต่เขากลับยังจำเรื่องแบบนี้ได้ เจ้าเสวียนจิงมองนางด้วยรอยยิ้มเซี่ยเฉียวรู้สึกถึงได้ถึงสายตาที่ภาคภูมิใจของเขา เซี่ยเฉียวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยความทรงจำของข้าก็ไม่เลว ไม่แย่ไปกว่าเขาหรอกจะมาทำภูมิใจอะไร เจ้าเสวียนจิงจนใจเขามองซ้ายมองขวาและรู้สึกว่าพื้นใต้เท้าของเขาเปียกชื้นและส่งกลิ่นที่น่าขยะแขยง ท่านจะทำอะไรตอนนี้เจ้าเสวียนจิงเอ่ยถาม เซี่ยเฉียวสับสนอยู่ครู่หนึ่งผังซีหยวนผู้นี้ต้องกลายเป็นวิญญาณแค้นแล้วแน่ๆเพียงแต่ว่าเขาถูกกักขังอยู่ภายในไม่สามารถออกมาได้เท่านั้นวิญญาณอื่นๆที่อดตายอยู่ข้างในนี้เป็นผู้หญิงทั้งหมดเมื่อพลังหยินยิ่งเข้มข้นมันก็จะสามารถหล่อเลี้ยงวิญญาณของผังซีหยวนได้ ดังนั้นเขาจะมีพลังมากกว่าวิญญาณอื่นๆมาก หากข้าต้องการช่วยวิญญาณคนตายตอนนี้ก็จะต้องจัดค่ายกลคาถาค่ายกลทั่วไปไม่สามารถรับประกันได้ว่าข้าจะเอาชนะเขาได้แต่บังเอิญพอดีที่พวกเจ้าเป็นผู้ชายกันทั้งนั้นจึงมีพลังอย่างมาก หากพวกเจ้าสามารถยืนตรงตำแหน่งต่างๆเพื่อช่วยข้าสะกดไว้สักครู่โอกาสที่ข้าจะชนะก็จะมีมากขึ้นหน่อยเซี่ยเฉียวกล่าวอย่างตรงไปตรงมา เหตุผลที่เซี่ยเฉียวพูดเช่นนี้เป็นเพราะนางกลัวว่าพอถึงเวลานั้นคนเหล่านี้จะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแล้วจะวิ่งหนีสเปะสปะไปด้วยความกลัว คนของรัชทายาทยังพอว่าแต่หลี่ชิงอวีนั่นอายุยังน้อยนางเกรงว่าเขาจะทนไม่ไหว ได้เจ้าเสวียนจิ่งพยักหน้าหลี่ชิงอวีขี้ขลาดแต่เขาก็ตอบรับแต่โดยดี เซี่ยเฉียวหยิบเข็มทิศออกมาเพื่อคำนวณตำแหน่งขณะที่นางกำลังจะจัดแจงคนก็มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นข้างหลัง เมื่อนางหันกลับไปมองก็เห็นว่ามีชายชราคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกับเด็กสาวที่มีอายุประมาณ17หรือ18ปี หญิงสาวรีบวิ่งเข้ามาทันทีพวกเจ้าเป็นใครมาอะไรอยู่หน้าหลุมศพของท่านพ่อข้า เอาล่าทายาทของเจ้าของหลุมฝังศพอยู่ที่นี่แล้ว เรื่องนี้เกรงว่าจะจัดการไม่ได้ง่ายๆแล้ว หญิงสาวหน้าตาดีมากแต่ตอนนี้นางกำลังก้าวร้าวดุดันและจ้องเขม็งไปยังเซี่ยเฉียวที่กำลังถือเข็มทิศราวกับว่านางเห็นศัตรูที่ฆ่าบิดาของนางกระนั้น เซี่ยเฉียวเองก็รู้ว่าตนเองไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ มีอะไรในโลกนี้บ้างที่ไม่ควรแตะต้อง นั่นก็คือลูกเมียและทรัพย์สมบัติของผู้อื่นรวมถึงสุสานของบรรพบุรุษ แม่นางผังมันเป็นอย่างนี้ ข้าเป็นนักพรตเต๋า ข้าสามารถขับไล่ความชั่วร้ายและกำจัดวิญญาณร้ายได้สุสานของครอบครัวเจ้ามีปัญหาบางอย่างข้าจะต้องเปิดแท่นทำพิธีเซี่ยเฉียวพยายามเอ่ยอย่างกรุณา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ